หืมชาไทยก็คือหอมชาไทยมากโอ้ขนมปังกรอบโอ้จุยซี่ ชุ่มฉ่ำไปเลยแก ถ้ามีอาหารเช้าอย่างนี้ พร้อมตื่นได้ทุกเช้าเลยค่ะ นุ่มมากเลย อร่อยพูดไม่ได้เลยอะอาหารเต็มปากเหมือนไปกินอาหารเช้าที่ภาคใต้จริงๆเลยอะแก สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และวันนี้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาตะลุยกินกันที่งานไวตามิ้ลค์คู่ฟินกินทั่วไทย ซึ่งงานนี้นะคะ เขาจัดกันที่สามย่านมิตรทาวน์ และสำหรับใครที่มางานนี้นะคะ ก็จะได้เจอกับขวดไวตามิลค์นะคะ แบบ Limited Edition ยี่สิบสี่ ลายใหม่เลยค่ะทุกคน ด้านหลังนี้เลย สาเหตุที่เราต้องมาที่นี่เพราะอะไร หนึ่งก็คือลูกค้าถูกต้องค่ะ สองคือที่เนี่ยเขารวบรวมร้านอาหารร้านเด็ดร้านดังนะคะ จากจังหวัดต่างๆ มารวมไว้ที่นี่ที่เดียว เหมือนกับว่าเรามางานนี้งานเดียวได้แบบไปเที่ยวทั่วไทยเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินกันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ ภายในงานนะคะเขามีกิจกรรมให้เราได้ทำนั่นก็คือการถ่ายรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะทุกคน ซึ่งจะเป็นยังไงตามดิฉันมาเลย แกมาออกกองพร้อมกับพี่มาริโอเลยอ่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าทางไวตามิลเนี่ยตอนนี้เขากำลังมีแคมเปญที่จับคู่กับร้านอาหารใช่ปะซึ่งเราว่ามันดีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มาเติมพลังความสดชื่นนะคะ ให้พร้อมทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็ออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วไทยกับไวตามิลกันค่ะ นี่เลยค่ะมาที่ร้านแรกนะคะ โจ๊กคุณน้อยนะคะ แล้วก็เมนูแนะนำนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะปลาท่องโกสังขยาใบเตยอยู่ตรงขวดเลย นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากพัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าโดยปกติเวลาไปที่ร้านเนี่ย มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ที่ร้านนะคะเมนู signature ของเราจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นโจ๊กสามไข่หม้อไฟค่ะทั้งหมดสามไข่แล้วก็มีพวกหมูเป็นสังขยาค่ะ
ว้าว อืม
สังขยาของเราก็จะมีใบเตยนะคะ มันม่วงแล้วก็ชาไทย
เธอดูนี่ก่อน ก็คือเรียกว่าอิ่มไปทั้งวันเลยนะสำหรับแบบถ้วยเนี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะมาตามหาการกินนะคะ ตามแบบขวดของไวตามิลนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นอันนี้
ค่ะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้หยิบได้เลยไหมคะ
หยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยเนาะ เอาอันนี้มาแลกอาหารนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จัดเต็มไปเลยอ่ะแม่ เอาเลยจ้า อือหือสังขยาของเขาหอมมากเลยอ่ะทุกคน หวานกำลังดีเดี๋ยวเราจะชิมให้ครบทั้งสามอันเลย นี่จะเป็นมันม่วงนะคะ อืมมีกลิ่นมันม่วงออกมาเลยอ่ะ อันต่อไป หืม ชาไทยก็คือหอมชาไทยมาก ปลาท่องโกะเขาคือกรอบอร่อยมาก เคี้ยวเพลินมากเลยอ่ะ มาที่ร้านต่อไปกันค่ะ เราบินไปเชียงใหม่กันนะคะทุกคน นี่เลย นี่คือร้านใต้ถุนบ้านนะคะ ดูลายจากขวดซะก่อน เมนูที่อยู่บนขวดนะคะ ก็คือขนมปังไข่ชีสนั่นเองค่ะ เป็นร้านขายอาหารเช้านะคะ มีเมนูเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบไข่กระทะ ขนมปัง กาแฟกาแฟทุกสิ่งอย่างก็คือมีหมดเลย แต่ว่าอันนี้เขาแนะนำคือขนมปังไข่ชีสค่ะ ซึ่งอะไรดิฉันเป็น cheese lover พลาดไม่ได้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างคะถ้าโดยปกติแล้วถ้าไปกินที่ร้าน
ก็โดยปกติแล้วก็จะมีโจ๊ก มีไข่กระทะ breakfast ค่ะไข่ข้น
อือหือ
ไข่ดาว
ขออนุญาตทานสักหนึ่งนะคะปังไข่ชีส
ได้
ว้าว แกดูชีสที่กำลังเยิ้มนี่สิโอ้ขนมปังกรอบ ฉันได้ยินเสียง โอ้โหจุยซี่ ชุ่มฉ่ำไปเลยแก อืมโอ้ my god หอมมาก ขนมปังเขาคือกรอบ แบบกำลังดี มีความเกรียมนิด ๆ แล้วก็แบบว่าชีสผสมกัน คือดีมาก นี่คืออาหารเช้าในอุดมคติเลยค่ะ คุณมันนัวมากเลยอะแก ถ้ามีอาหารเช้าอย่างนี้ พร้อมตื่นได้ทุกเช้าเลยค่ะ เติมโปรตีนอยู่ท้องกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ เพราะฉะนั้นเราไปลุยร้านต่อไปกันเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่อิ่มไป มากันที่ร้านต่อไปดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราลงใต้ไปสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่นี่เลย เจ๊กปักแต่เตรียมนะคะ ติ่มซำต่างๆ สวัสดีค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าเราดูที่ขวดเราจะเห็นนะคะ ว่าเป็นหอยจ้อปูนะคะ แต่ว่าเขามีมากกว่าหอยจ้อปูค่ะได้แล้วตะกี้นี้นะคะ เชฟเขาแนะนำสองเมนูนี้นะคะ เป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นเต้าหู้นั่นเองค่ะโหก็คือสดใหม่นะ มากินที่นี่คือสดใหม่สุดๆไปเลย อร่อยพูดไม่ได้เลยอะอาหารเต็มปาก หืมรสชาติละมุนมาก เหมือนไปกินอาหารเช้าที่ภาคใต้จริงๆเลยอะแก ยังไม่หนำใจเลยค่ะ ขอเพิ่มอีกเมนูหนึ่งดีกว่า ขอไข่เค็มสักอันหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือเมนูอะไรก็ตามที่มีไข่เค็มโปะอยู่ข้างบนมันแบบต้องเท่านั้นนะคะโอ้โห อือหือ แกไข่เค็มเขาใหญ่มาก จิ้มซอสเขานิดนึง ละมุนได้กินติ่มซำกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเราดูที่ขวดไวตามิลเนี่ยร้านนี้เนี่ยที่เด่นที่ดังมากๆคือหอยจ้อปูค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะลองกินของเด็ดของดังของเขานะคะ จะต้องตามไปกินที่ร้านให้ได้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนตอนนี้ขอ คู่ฟินกินทั่วไทย ร้านต่อไปกันดีกว่า ครอฟเฟิลเป็นเมนูหนึ่งในเมนูโปรดของเรานะคะค่ะ มาแบบกินง่าย เกินไปอ่ะ อืม เนื้อดีมากเลยอ่ะ อร่อยค่ะ อืม
ชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเนื้อเค้กแบบชิฟฟ่อนอันนี้เป็นรสส้มเลยเลือกให้
อือหือ อืม
ตรงกลางเป็นไส้ครีมมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ่า อืมครีมละมุนมากเลยค่ะ ครีมเขาละมุนมากทุกคน หอมมะพร้าวด้วย แล้วก็กลิ่นส้มด้วยนิดนึง เพราะเป็นเค้กส้มด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็คือบอกเลยว่าอิ่มมาก อร่อยทุกร้านเลยจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปตามรอยไวตามิลนะคะ เติมพลังความสดชื่นให้พร้อมทั้งกายและใจนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเมนูไหนที่ทานคู่กับไวตามิลแล้วอร่อยก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะทุกคน ส้มอยากชวนทุกคนมาแชร์ มาตามหาคู่ฟินที่ทานคู่กับไวตามิลแล้วฟินสุดๆ มาแชร์กันเยอะๆนะคะ ที่ แอท ไวตามิลไทยแลนด์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ่มมากเออ